เรียบร้อยอุ๊บ ไงจ๊ะพวกเธอว่าสวยไหม
สวยอะไร เป็นเค้กที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
นั่นสิ เอาไปอบแล้วคงแข็งกว่านี้นะ
แน่นอนที่รักแล้วถ้าว่าชุดฉันเป็นยังไง
แหมมันก็คือมัน วิจิตรพิสดารเกินในรูป
โอ้โหฉันดัดแปลงเองแต่บางทีถ้าฉันใส่ลูกไม้อีกหน่อยเธอเห็นเป็นไงจ๊ะ
ก็ดีอยู่หรอก เธอว่าไงแมรี่เวทเทอร์
ฉันคิดว่าเราเลิกทำตัวเพี้ยนๆได้แล้ว เราควรจะคิดถึงโรสว่าเธอเห็นแล้วจะหน้าเบ้ยังไง ฉันยังคิดเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันจะไปเอาคาถามา
จริงด้วย ฉันว่าเธอพูดถูกนะ
มาแล้วจ้า ยังใหม่เอี่ยม
ระวัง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 หน่อยแมรี่เวเทอร์ เอาล่ะ ไปล็อกประตู โฟน่าเธอไปปิดหน้าต่างรูเลี้ยวอุดให้หมด เราเสี่ยงให้ใครรู้ไม่ได้ คราวนี้เธอไปจัดการเรื่องเค้ก
ส่วนฉันจะ
ปัดกวาดห้องซะและฉันจะเนรมิตชุดเอง
เร็วๆเข้า
มาเร็วจะถังน้ำม็อบไม้กวาดฟลอร่าวางมาดสั่งให้กวาดถู
<laughs> บัดนี้เนรมิตชุดโสภีให้คนดีเจ้าหญิงแสนงาม
ไข่ไก่แป้งนมจ๋า ทำตามที่ตำราว่านะ ฉันจะเป็นคนปักเทียน
โธ่เอ้ยชมพูเหรอ สีฟ้าสิ
ฮะเมรี่เวเทอร์ ชมพูยะ
ต้องสีฟ้า
อ๋อชมพู
สีฟ้า
โธ่ดูสิถ้าทำอะไรลงไปอ่ะ
ฟังนั่น
เสียงโรสไง
ยายหนูกลับมาแล้วเลิกเล่นบ้าๆสักที สีชมพูไปหลบก่อนเร็วเข้า
สีฟ้า
ป้าฟลอร่าจ๋า
โอ้แย่แล้วล่ะ ใครปล่อยม็อบถูบ้านอยู่นั่น
ม็อบหยุด